สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินขนมจีนปลาร้าปลากระป๋องนะคะ สูตรพี่มาวินค่ะ แต่ของมิ้นจะเพิ่มเติมผักเยอะหน่อยนะ ของเขาเขาไม่ได้ใส่ผักเยอะขนาดนี้นะ มิ้นใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ไอ้อะไรนะยอดอ่อนทานตะวันด้วยค่ะ แต่สูตรของเขาคือไม่ใส่พวกผักเยอะขนาดนี้นะ ใส่แค่ถั่วฝักยาวมั้ง แต่ของเขาคือนี่ค่ะ ใส่ไข่ดาวด้วยนะคะ นี่เลย เป็นน้ำยา ปลาร้าปลากระป๋อง นี่เลย อาจจะพลิกแพลงสูตรนิดนึงค่ะ อร่อยมาก เปรี้ยวๆค่ะ ใส่มะนาว อร่อยมาก ง่ายดีค่ะ ชอบกินกับผักค่ะ ดีนะใส่ปลากระป๋องไปกระป๋องเดียว เดี๋ยวกินไม่หมดค่ะ ถ้าใส่เยอะมันจะเข้มข้นนะ แค่นี้ก็เข้มข้นแล้วค่ะ ของเขาใส่ พริกขี้หนูหั่นฝอยหั่นแบบหั่นเป็นแว่นๆอ่ะ แต่มิ้นใส่ทั้งเม็ดเลย ชอบกินพริกแบบเป็นเม็ด พริกขี้หนูหอมมาก ขนมจีนน้ำยาปลาร้าปลากระป๋องสูตรพี่มาวินค่ะ ถ้วยใหญ่มากจะกินหมดไหมเนี่ย อุตส่าห์อดข้าวมาเพื่อกินสิ่งนี้ ส่วนตัวแบบว่าไม่ชอบแบบ ความเข้มข้นของปลากระป๋องเท่าไหร่ เคี้ยวเป็นเม็ดเลย หูเริ่มดับแล้วเนี่ย เผ็ดเกิน โอ้ยเผ็ดอะ มิ้นกินขนมจีนเสร็จมิ้นก็ไม่กินอะไรแล้วนะคือทั้งวันก็คือกินแค่นี้เลย เห็นมิ้นกินเยอะมิ้นก็ควบคุมอยู่นะ พอเราลงทุกวันอะเหมือนเรากินเยอะไงเหมือนเราลงทุกวันเลยอะไรเงี้ย นั่นแหละก็คือวันละครั้งก็วันละมื้อวันไหนเห็น2คลิปก็แปลว่าวันนั้นสองมื้อค่ะ แต่น้อยส่วนใหญ่มีคลิปเดียวแหละ นอกจาก วันไหนไปเซเว่นเงี้ยมิ้นจะทำคลิปในช่องกินตามใจมิ้นนะคะในเพจอะมิ้นจะลงไว้ มิ้นจะลงแยกไว้เวลาแบบกินพวกอะไรแบบของใหม่ๆที่เข้ามาในเซเว่นอะไรเงี้ยมิ้นก็จะกินให้ดู วันนั้นมิ้นก็อาจจะกิน2มื้อค่ะ จาก คลิปที่ไปกินในเซเว่นนะคะ มิ้นไม่ได้แบบว่า ฟิกขนาดแบบไม่ได้คือฉันจะต้องกินวันละมื้ออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ อะไรควบคุมได้ก็พยายามควบคุมอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ เดือนหน้านี่ก็จะ36ปีแล้วค่ะมิ้นเดือนธันวาเนี้ย15ธันวา ใครเกิดปีเดียวกับมิ้นมั่ง2531เดือนธันวาค่ะปีมะโรง เราจะ36กันแล้วนะ พอเราอายุมากขึ้นเนี่ย ระบบต่างๆในร่างกายเราเนี่ยจะไม่เหมือนตอนเราอายุแบบก่อน30นะคะจริงๆดูแลตัวเองดีแค่ไหนก็นั่นแหละช่วงนี้มินก็เริ่มมาออกกำลังกายละ วันนี้ทุกวันนี้ก็คือพยายามเหวี่ยงไอ้อะไรนะ kettlebell อะ วันละ100ครั้ง คือแขนเกือบหลุดอะคือคนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วไปออกกำลังกายจะบอกให้แบบกล้ามเนื้อนี่ฉีกขาดมาก พยายามออกกำลังกายอะไรที่แบบว่า เบาๆก่อน ถ้าเราฝืนเลยนะเราจะแบบอีกวันหนึ่งเราไม่อยากทำละเราพยายามออกกำลังกายอะไรที่แบบว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันทำต่อได้เฮ้ยพรุ่งนี้เช้าฉันทำต่อได้ มันแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มจากวันนี้เราเบี่ยงได้100ครั้ง พรุ่งนี้ก็เป็น150แล้วก็150 150ไปก่อนเรื่อยๆแล้วก็ค่อยแบบ200อะไรเงี้ยค่อยๆปรับค่ะแล้วร่างกายเราเนี่ยพอมันแข็งแรงขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันจะทำได้เอง บอกคนอื่นนะ <laughs> ตัวเองเหมือนจะทำได้อะ สังเกตไหมพวกนักพูดอ่ะเขาจะสามารถพูดแบบ พูดแล้วเรารู้สึกเฮ้ยแบบดีอ่ะรู้สึกดีเชื่อไหมว่าบางคนอ่ะที่เป็นนักพูดที่แบบว่า เหมือนมาสอนเราอ่ะส่วนใหญ่เขาก็ทำเองไม่ได้นะแต่เขาสามารถสอนได้แต่เขาไม่สามารถทำเองได้อะไรเงี้ย <laughs> วงเล็บเหมือนมีเนี่ย ตอนนี้ก็ทำมา 3-4 วันแล้วค่ะ รู้สึกว่า ร่างกายคือแบบกระฉับกระเฉงขึ้นเยอะไม่อืดไม่แบบปกตินี่จะอืดๆแบบทำอะไรนี่ยืดยาดมากอะไรอย่างเงี้ย ดีขึ้นเลยดีขึ้นมากๆจริงๆร่างกายมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น งานของมิ้นวันๆก็นั่งตัดต่อนอน นั่งตัดต่อไม่พอนะนอนตัดต่ออีก นั่นแหละก็ ลองดูนะทุกคน เราจะอ้วนและแข็งแรงไปด้วยกัน <laughs> ถ้าผอมไม่ทำไม่ได้นะอ้วนและแข็งแรงไปด้วยกัน มีคนถามว่ามิ้นน้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ใช่ไหม มิ้นก็ตอบไปหลายคลิปแล้วนะแต่บางคนก็คือเพิ่งเข้ามาดูใหม่อะไรเงี้ย มิ้นสูง168ค่ะ แต่ในบัตรประชาชนนะ169นะ แต่เวลาไปทำพาสปอร์ตอะมิ้นยืดตามพาสปอร์ต168แล้วก็ น้ำหนักอะ57ค่ะ แล้วก็เอวนี่คือแบบอย่าพูดถึง28อะเอวมิ้นอะ ถ้ากินเยอะก็คือ30เลยหมายถึงว่า เรากินเสร็จแล้วเราวัดเลยอะน่าจะ30ค่ะ ทุกวันนี้ต้องใส่พวกกางเกง M ไปปลายถึง L ค่ะ S นี่ไม่ต้องไปหวังแล้วค่ะ S นี่คือแบบไม่มีหวังแล้วจริงๆคงไม่มีวันทำได้แล้วแหละ มิ้นอะเคยน้ำตอนนั้นอะมิ้นทำคลิปกินนี่แหละแล้วมิ้นเคยลดน้ำหนักด้วยนะ ตอนนั้นอะมิ้นยังไม่ได้ทำคลิปแบบทำคลิปแต่ว่ายังไม่แบบว่าทำลงทุกวันขยันลงขนาดเนี้ยทุกวัน ตอนนั้นมิ้นลดไปเหลือ47เชื่อไหมหน้ามิ้นตอบมาก คือเป็นคนที่ลดน้ำหนักแล้วหน้านี่คือแบบ มันจะตอบไปอะทุกคนแต่ว่ายังมีความหน้าใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันมีความตอบลงไปแล้วก็ แห้ง คือมิ้นอะเหมาะกับอุปวบอะถูกแล้ว เวลาผอมเหมือนคนแบบ เหมือนเป็นคนเป็นโรคอะมิ้น เป็นเพราะว่าเราแบบผอมลงแบบไม่ได้ออกกำลังกายด้วยไง แต่เมื่อก่อนอะมิ้นออกกำลังกายอยู่นะแต่อาจจะออกกำลังกายไม่ถูกแบบกับหุ่นของเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เมื่อก่อนอะมิ้นเล่นไอ้ฮูลาฮูปทุกวันเลย บางคนมันไม่แบบพี่มิ้นเนี่ย หนูอะ กินเยอะเท่าไหร่หนูก็ไม่อ้วนอะไรเงี้ย หนูอยากอ้วนมากเลย พี่ก็เคยเป็น เมื่อก่อนผอมมาก ผอมแบบ ผอมจนเพื่อนต้องบอกว่าเวลามึงเดินนะแบบว่าอยากจะไปเตะขาแบบ คือเหมือนขาไอเนี้ยนกกระยางอะ เมื่อก่อนเป็นปมมากเลยขาเล็ก ขาเล็กแบบไม่ใช่ขาเล็กสวยนะเป็นขาเล็กแห้งๆมีแต่กระดูกอะ แล้วเป็นคนที่กินแล้วไม่ลงค่ะ ลงช่วงเนี้ย ทุกคนก็จะเห็นมินช่วงนี้ใช่ไหมโอ้โหดูดิหนามากช่วงตรงเนี้ยมันจะลงตรงนี้ตรงนี้ หนามากตรงนี้แต่ข้างขาเนี่ยคือแบบไม่ balance มิ้นเป็นคนที่หุ่นแบบ เขาเรียกนะ หุ่นไม่สมส่วนค่ะขาเล็กตัวใหญ่ ถึงจะลดไปยังไงตัวก็ยังใหญ่อยู่ดีเป็นคนตัวหนาค่ะ นี่ถ้ามินไม่กินไปคุยไปมินกินไม่หมดนะ มินพยายามพูดเพราะว่า จะได้เพลินๆค่ะ บางคนก็บอกว่าแบบอยากดูแบบว่าเวลากินมากกว่าอะไรเงี้ย ให้มินพูดบ้างเถอะ คือมินไม่มีเพื่อนค่ะทุกคนไม่มีเพื่อนแบบอยู่ที่บ้านก็เหงาวันๆก็ทำแต่คลิปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆที่แบบสนิทก็ทำงานประจำกันหมดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีเวลามานั่งคุยกับเรา <laughs> เมื่อก่อนมันจะไลฟ์สดตลอดนะใน TikTok อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอ่ะเพราะว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาจริงๆ บางคนถามว่ามิ้นทำงานอะไรอะไรเงี้ย มิ้นทำธุรกิจส่วนตัวด้วยแต่ว่าไม่ใช่เป็นธุรกิจส่วนตัวใหญ่โตอะไรนะทำเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แล้วก็ เป็นอินฟูค่ะลงคลิปใน YouTube TikTok แล้วก็เพจก็คือได้รายได้นะคะได้รายได้จากตรงนั้นด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่ เข้ามา support แล้วก็ดูคลิปมิ้นตลอดแล้วก็ขอบคุณ พี่ปัณวันค่ะที่ด่ามิ้นเป็นร้อยๆข้อความคือมิ้นสามารถ cap เก็บไว้ไม่ได้ cap เก็บไว้แล้วเราสามารถเข้าไปในรายชื่อ คือ ประมาณ100ข้อความคือเขาด่ามิ้นทุกข้อความเลยค่ะคือทุกคนไปดู ได้เลยค่ะพี่ปัณวัน เขาด่ามิ้นทุกคลิปมิ้นก็ขอบคุณมาก แปลว่าเขาดูคลิปมิ้นจนจบนะเพราะว่าเขาสามารถจับจุดมิ้นได้ทุกจุดที่แบบมิ้นพูดอะไรอย่างเงี้ย มิ้นก็คิดเฮ้ยไอ้คำพูดนี้เราพูดเกือบจะแบบ ช่วงกลางๆคลิปแล้วนี่อะไรเงี้ยแปลว่าพี่เขาอะดูคลิปของเราแบบจนหมดอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณมากทั้งคนที่ด่า แล้วก็คนที่ชื่นชมแล้วก็คนที่เข้ามาคุยเป็นเพื่อนคอมเมนต์เราทุกคลิปเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ